สวัสดีครับทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูอสังหาเหมือนเดิมกับผมจิ๊บ อี ไอ เอ ครับผม
พี่โต้ง อี ไอ เอ ครับ
และวันนี้นี่บรรยากาศของเราจะดูหรูหรา เพราะว่าเราเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ในย่านที่เป็นย่านทำเลทองนี้เรียกว่าสุขุมวิท
ซอยสี่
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 เราอยู่กันในตึกออมนินะครับออมนิทาวเวอร์นะครับซึ่งค่อนข้างสูงทีเดียวสำหรับตึกนี้
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ก็เป็นการถ่ายทำนอกสถานที่อีกสักแห่งหนึ่งได้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่าครับพี่โต้ง
ครับ
สมมติว่าเรา อยู่ในวงการอสังหาเนี่ยทุกคนหนีไม่พ้นการไปที่ดินถูกไหมครับ
แน่นอนครับต้องไปโอนอยู่แล้ว
จะโอนก็ต้องไปที่ดิน
ถูกต้อง
หรือถ้ากรณีเช่าถ้าเกินสามปีก็ต้องทำที่ที่ดิน
ถูกต้องครับผม
ครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดหัวข้อว่า กรณีไปที่ที่ดินมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เวลาเพื่อนๆไปโอนหน้าที่ดินนะครับผม ก็ เราก็ต้องเป็นฝ่ายคนซื้อหรือฝ่ายคนขาย
ครับ
นะครับ พอเวลาไปโอนที่ที่ดินเนี่ยคือที่ดินเขาจะให้จ่ายค่าใช้จ่ายอยู่สามตัวโดยประมาณนะครับ
โดยประมาณก็คือมีสามตัวแล้ว
ใช่ละก็คือค่าใช้จ่ายตัวแรกเขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมการโอน
ครับ อ่า ค่าธรรมเนียมการโอนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอาตามที่เขียนนะนะก็คือว่า
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ปีเนี้ยปีหกหกเนี่ย
ลด
เหลือ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เหลือเหลือหนึ่ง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 
อ่า ถือว่าถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
ใช่แต่ปีห้าห้าถูกถูกกว่านี้อีกนะ
ครับ ครับ
ก็จากสองเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ครับ
อ่าแต่ปีนี้จากสองเหลือหนึ่งนั่นคือค่าใช้จ่ายตัวแรกเขาเรียกว่าค่าค่าธรรมเนียมการโอน
เหลือหนึ่ง ครับ หนึ่งแล้ว
ครับ
คราวนี้ค่าใช้จ่ายตัวที่สองครับ
หนึ่งละ สองเนี่ย จะต้องอธิบายเยอะกว่าข้อหนึ่งหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันจะมีแยกเป็น
ครับ
สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง บ้าง
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะพูดเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะคือในข้อสองเนี่ย ถ้า หากว่าจ่ายตัวใดตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งจะไม่ต้องจ่าย
อ่าคือมีเงื่อนไขอยู่
อ่า มี
ครับ
มีอ่ะสมมุติก่อนสมมุติก่อน
ครับ
หากเป็นที่ดิน ถือครองยังไม่เกินห้าปีมาโอน
ครับ
คุณโดนภาษีธุรกิจเฉพาะอยู่แล้ว
อืม ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาถือครองไม่ถึงห้าปีเนี่ย โดนธุรกิจเฉพาะ
ที่ดินนะ
ที่ที่ดินเป็นที่ดินนะกรณีที่ดิน
ที่ดินนะอ่าเพราะที่ดินคือไม่มีบ้านเลขที่โอเค
ครับ
หากเป็นบ้าน คุณไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่ครบหนึ่งปี
ครับ
คุณต้องถือครองครบห้าปี ถ้าหากว่าคุณไม่ถือครองครบครบห้าปีนั้น
ครับ ครับ
คุณก็ต้องโดนภาษีธุรกิจเฉพาะ
อ่า อันนั้นคือบอกกรณีบ้านคือเราสามารถย้ายทะเบียนบ้านเข้าไปอยู่ได้ ถ้าครบหนึ่งปีก็คือว่าจบแล้ว
ใช่
จบเข้าเงื่อนไขแล้ว
ถ้า ถ้าครบหนึ่งปีจ่ายอีกเลทหนึ่ง
อีกเลนหนึ่ง
ถ้าถ้าคุณย้ายทะเบียนบ้านยังไม่ครบหนึ่งปีคุณเข้าเลทเหมือนกับที่ดินห้าปีเลย
อ่า โอเค ทีนี้ค่าธรรมเนียมที่เรียกว่าค่าภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยครับ มันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอเค ทั้งที่ดินที่อ่ามันไม่มีทะเบียนบ้านคุณต้องถือครองครบห้าปี
ครับ ครับ ครับ
ทั้งบ้านที่คุณไม่ได้ย้ายย้ายทะเบียนบ้านคุณต้องถือครองครบห้าปีเนี่ย
ครับ
คุณต้องจ่ายเขาเรียกว่าภาษีธุรกิจเฉพาะ
ครับ
ซึ่งตัวนี้คุณต้องจ่ายภาษี สามจุดสามเปอร์เซ็นต์
สามจุดสามเปอร์ เซ็นเมื่อกี้นี่สองเหลือหนึ่งแล้วบวกบวกอีกสามจุดสาม
อ่า สองละหนึ่ง ใช่
ครับ
ซึ่งไอ้ตรงนี้ภาษีธุรกิจเฉพาะว่าไม่มีคำว่าลด
ไม่มีคำว่าลดเลย
และผมทำงานมา สิบห้า ปีก็ยังไม่เคยมีปีไหนที่มันลด
ครับ แต่ถ้าเข้าเงื่อนไขอย่างที่พูดไปเบื้องต้นจากสามจุดสาม
ครับ
เหลือเท่าไหร่ฮะ
อ่า มันก็จะกลายเป็น อ่า สองจุดสองจุดสอง
ครับ
พอเมื่อกี้เราพูดถึง สองจุดหนึ่ง ใช่ไหมโอเค
อ่าหัวข้อย่อย
สองจุดสอง คุณไม่ต้องจ่ายภาษีธุรกิจเฉพาะแต่คุณจะจ่ายค่าอากรแสตมป์
ครับ ครับ
ค่าอากรแสตมป์นั้น คุณไม่ต้องจ่าย สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ คุณจ่ายแค่ ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า
อ่า แต่คนที่จะบอกคุณได้ว่าจะจ่ายธุรกิจเฉพาะ หรืออากรแสตมป์อ่ะต้องเป็นที่ดินเป็นคนบอก โดยจะมีเงื่อนไขประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับก็คือจ่ายอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่
ครับ
ข้อที่สาม
ครับ
ข้อสามมันจะเป็นข้อที่เจ้าของบ้านส่วนใหญ่จะเป็นคนจ่ายเขาเรียกว่าภาษีรายได้หักณที่จ่ายจ่ายตามอัตราก้าวหน้า
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้มันจะเรทเป็นขั้นบันไดครับ
ครับ
ซึ่งก็จะมีศูนย์บาทถึงห้าแสนบาทจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทแรกนะห้าแสนหนึ่งหนึ่งบาทแรกถึงหนึ่งล้านจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ฟังเพลินๆแต่ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากเดี๋ยวที่ดินคือเขาคิดให้
ครับ ครับ
ถ้าหากมาถามเอ้าแล้วอาจารย์โต้งมันประมาณสักเท่าไหร่ล่ะ
ครับ
ก็ประมาณ สองถึงสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
อ่า นี่ก็คือค่าใช้จ่ายสามหัวข้อหลักใหญ่ๆ
ใช่
เหมือนกับว่าเวลาทำการซื้อขายไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือเป็นบ้านที่อยู่อาศัยก็แล้วแต่เนี่ย ที่เขาพูดว่าค่าโอนค่าภาษีคนละครึ่งนะก็คือตัวนี้แหละ
ใช่ ใช่แต่คือไม่เกี่ยวกับค่าจดจำนองและค่าปลดจำนองนะ
อ่า
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวนั่นคืออยู่ของฝั่งของที่คุณจัดการของเจ้าบ้านเจ้าของ
อ่าเดี๋ยวแบงก์เขาก็จะจัดการให้เองครับผม
ครับครับอ่า นี่แหละครับ นี่ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นณที่ดินในกรณีที่มีการโอนเกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
โดยประมาณแบบนี้นะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของอสังหามาฝากกัน
ครับ ครับ
นะครับ ใครสนใจเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยถกเถียงกันแบบนี้นะครับ กับรายการคู่หูอสังหาครับ
ครับ ครับผม